ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบห้า เสียงจ่าดาวเหนือกับสาวมูเซอร์ดำยังดังมาพอให้ได้ยิน เจ้าเคยพบเห็นคนที่ไม่ได้เป็นคนเผ่าเดียวกับเจ้าบ้างไหม ที่นี่มีคนทุกเผ่าข้าเห็นมาตลอดข้าหมายถึงคนเผ่าอื่นที่มาจากที่อื่นอย่างพวกข้าน่ะคนเผ่าอื่นที่มาจากที่อื่นสาวจราพูดทวนคำถามนั้นยังใช้ความคิดความจริงนางไม่เข้าใจในคำถามนักหรอกเลยหันไปส่งภาษากับจ่าผือน้องสาวเป็นการสอบถามกันก่อน ข้าเคยเห็นคนที่มาจากประเทศจีน คำตอบนี้คนที่ซักถามมีอาการหูผึ่งทันทีจึงถามต่อไปอีกแล้วคนลาวจากภาคกลางพวกที่มาจากเวียงจันทร์เจ้าเคยเห็นบ้างไหมเคยพวกเขาอยู่รวมๆกันที่ทางตะวันออกของเมืองหาดหินเจ้าเคยไปถึงที่ที่เขาอยู่กันไหมไม่เคยตาฟูเยท่านถามถึงพวกเขาทำไม นับเป็นคำถามแรกที่ฝ่ายถูกซักถามถามขึ้นนั่นแสดงว่าความเป็นตัวของตัวเองมีสติสัมปชัญญะกลับคืนมาแล้วเมื่อการพูดคุยเป็นไปตามปกติวิสัยที่ต้องมีทั้งถามและตอบ ข้ากำลังตามหาพวกเขาน่ะท่านตามหาเขาทำไมเหรอ ข้ามีธุระของข้าเจ้าอย่ารู้เลยว่าแต่ว่าคนที่มาจากประเทศจีนที่เจ้าว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันเขาก็อยู่กับพวกคนลาวที่มาจากภาคกลางนั่นแหละหมู่บ้านที่พวกนี้อยู่น่ะเจ้ารู้จักไหมข้าไม่รู้จักหรอกแล้วก็ไม่มีใครรู้จักด้วยขอห้ามคนเข้าไปที่นั่นทุกคนรู้แต่ว่าอยู่ที่ภูน้ำหุ้นเท่านั้นเองพวกที่มาจากประเทศจีนมากันมากไหมข้าไม่รู้แต่ข้าเคยเห็นว่าพวกเขาเดินในเมืองหาดหินเขามาเที่ยวหาซื้อของกัน เจ้ารู้ได้ยังไงพวกนั้นเป็นคนจีนภาษาพูดไงพูดไม่เหมือนกันแต่งตัวก็ไม่เหมือนกันด้วยพวกเขาแต่งตัวกันยังไงพวกเขาแต่งตัวคล้ายๆท่านตาฟูเยนนี่แหละแต่เป็นสีเขียวๆ ไม่มีเหตุผลที่จะคิดเป็นอย่างอื่นไปได้นี่คือเป้าหมายที่เขากำลังคลำหากันอยู่น่าจะเป็นไปได้ว่านั่นแหละคือทหารจีนที่เข้ามาช่วยเหลือในการฝึกกำลังรบของทหารฝ่ายนายพลกองแล จ่าดาวเหนือรู้สึกชาวาบไปทั่วไขสันหลังเกิดมโนภาพสมรภูมิรบขึ้นมาทันทีความตายและการหลั่งเลือดจะต้องอุบัติขึ้นการทำลายล้างและทารุณกรรมจะบังเกิดแผนการซักถามต้องได้รับการปรับปรุงเพื่อไม่ให้ผู้ถูกซักถามระแคะระคายถึงความมุ่งหมายที่แท้จริงดังนั้นจึงต้องเสแสร้งแกล้งถามเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของชาวบ้านชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำบ้างเช่นการประกอบอาชีพชีวิตความเป็นอยู่แนวความคิดในภายภาคหน้าแม้แต่ความรู้ในเรื่องการเมืองการปกครองหรือบางครั้งก็ต้องสอดแทรกเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวกับหญิงที่เป็นสาวถึงคราวที่ต้องมีความรักมีคู่ก็ไม่แปลกที่จะเห็นหญิงสาวถึงกับต้องหน้าแดงด้วยความสะเทินอายนั่นเป็นกลอุบายของคนซักถามท่าทางที่ติดตลกแบบไม่ตั้งใจของคนที่ซักถามเช่นต้องอ่านคำถามจากที่จดให้หญิงสาวฟังการอ่านการออกเสียงสำเนียงที่ผิดเพี้ยนคนฟังที่เป็นเจ้าของภาษาฟังแล้วต้องขำขันหัวเราะเสียงใสด้วยอารมณ์ดีเราสอนการพูดที่ถูกต้องให้ใหม่ ทั้งสามคนที่คุยกันกับคนนอนฟังอีกหนึ่งคนคือพันตรีโรเจอร์คุยกันเพลินไม่ได้สนใจเลยว่าเวลาตอนนั้นเลยเที่ยงคืนไปแล้วด้วยซ้ำจ่าดาวเหนือแม้จะเริ่มง่วงนอนบ้างแล้วแต่ไม่ยอมพลาดโอกาสทองแบบนี้ไปได้โดยเด็ดขาดยามที่หญิงสาวมีความคุ้นเคยและพร้อมที่จะพูดคุยด้วยเขาควรถือโอกาสนี้ตักตวงเอาข่าวสารเพิ่มเติมอีก จะลาจะพือข้าอยากจะไปหาพวกคนจีนกับคนที่มาจากภาคกลางที่อยู่ที่ภูน้ำหุนนั้นเจ้าจะมีคนพาข้าไปได้ไหม ข้าไม่รู้จักใครที่เคยไปเลยที่หมู่บ้านข้าก็ไม่มี หนทางยังไม่เปิดดีนักสำหรับการคืบคลานเข้าหาเป้าหมายแต่คนอย่างจ่าดาวเหนือที่แพรวๆไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมสำหรับเรื่องอย่างนี้มักหาทางออกได้เสมอ ตอนที่เจ้าเคยเห็นคนจีนที่เมืองวานั่นน่ะนานหรือยังเมื่อสิบวันที่แล้วนี่เองข้ามาในเมืองหาซื้อของที่จะมากับพ่อข้านี่แหละตอนนั้นเจ้าเห็นพวกนั้นกี่คนทั้งหมดหกคนก่อนหน้านี้เจ้าเคยเห็นพวกเขามาก่อนหรือเปล่าข้าเคยเห็นครั้งหนึ่งเมื่อหกเดือนก่อนที่เมืองว้าเหมือนกัน เมืองว้ากับภูน้ำหุนที่ได้จากการซักถามคราวนี้คือปากประตูที่จะเดินทางเข้าสู่ค่ายฝึกแห่งนั้นแน่นอนเพียงขอให้รู้เถิดว่าพวกมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนบ้างเท่านั้นแหละหลังจากนั้นก็ไม่ยากเลยสำหรับขีดความสามารถระดับนักล่ารับจ้างที่จะตามไปล้วงคอมันออกมาจากรูหรือถ้ำ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการซักถามในวันนี้ เอาละนะจะลาจะพือข้ารับรองจะพาเจ้าไปส่งให้ถึงบ้าน ข้าต้องขอขอบคุณตาฟูเยเป็นอย่างมากข้าจะไม่ลืมบุญคุณเลยจนชั่วชีวิตตาฟูเยต้องการให้ข้ากับน้องสาวตอบแทนยังไงขอให้บอกมาเถิดแม้แต่ชีวิตข้าก็มอบให้ได้ ทั้งสองหญิงสาวละล่ำละลักตอบออกมาด้วยแววตาที่แสนจะปลาบปลื้มก้มหน้าใช้มือยันพื้นแล้วโค้งให้หน้าผากจรดพื้นทำการคารวะอย่างสูงส่งประเพณีชาวเขาเกือบทุกเผ่าที่อารยธรรมจากโลกภายนอกยังเข้าไปไม่ถึงนั้นพวกเขายังคงไว้ซึ่งความสัตย์จริงการพูดแบบตรงไปตรงมาไม่โป้ปดหมดเท็จสำนึกในบุญคุณของคนที่ให้ความช่วยเหลือพร้อมจะตอบแทนแก่คนที่เขาเคารพนับถือแม้ชีวิตของตน การยืนยันของจ่าดาวเหนือในครั้งนี้ทั้งสองมีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เพราะเหตุการณ์ข้างหน้านั้นต้องการความช่วยเหลือจากคนที่มีความสามารถเป็นอันมากหาไม่แล้วทั้งสองคนคงไม่มีทางที่จะได้คืนกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเดิมได้เลย คืนนั้นทั้งสองสาวต้องอาศัยเครื่องป้องกันหนาวเท่าที่พวกนักล่ารับจ้างจะเจียดแบ่งให้ได้ความขัดสนนั้นต้องแก้ไขด้วยการเข้าไปนอนใกล้กองไฟที่ก่อให้ลุกอยู่ตลอดเวลาในหลุมขนาดค่อนข้างใหญ่ที่ขุดเตรียมไว้ จ่าดาวเหนือหลับไหลลงไปด้วยความอ่อนเพลียและเคร่งเครียดเสียงกรนเบาๆแสดงถึงการหลับต่างกับสองหญิงสาวที่ต้องกระสับกระส่ายพลิกตัวไปมาตลอดเวลาไอเชษที่รับหน้าที่เวรยามเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของสองหญิงสาวนั้นอย่างเงียบๆไม่ปริปากใดๆนานๆครั้งที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวโดยเฉพาะตอนที่ต้องเติมเชื้อฟืนเข้าไปในกองการมีคนอื่นเข้ามาอยู่ร่วมแบบนี้พวกนักล่ารับจ้างต่างรู้ดีว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรบ้างความปลอดภัยในหมู่คณะความสำเร็จของภารกิจล้วนเป็นสิ่งสำคัญกระนั้นก็ไม่ได้สอบพิรุธให้คนที่เข้ามาอยู่ด้วยรู้ตัวแต่อย่างใด ว่าเขานั้นต้องถูกจับตาดูความประพฤติหรือพฤติการ ความสงบยังเป็นเช่นเดิมแม้แต่ความหนาวเย็นของอากาศยามเช้า สายหมอกเท่านั้นที่ดูจะผ่อนปลนลงบ้างเวลาแค่แปดโมงเช้าก็สามารถตรวจการได้ระยะไกลพอสมควร เสียงเครื่องบินจากบก.มารับข่าวสารเช่นเคยนับว่าพันเอกนอร์แมนเข้าใจในหลักการพลางเป็นอย่างดีหลังจากที่บินผ่านตรงหัวพวกทั้งภาคพื้นแล้วสั่งให้นักบินนำเครื่องออกไปให้ห่างจากบริเวณเกือบสามสิบกิโลเมตรโดยการบินตรวจการเหนือหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งเท่าที่เห็นดังนั้นจากการพบเห็นของคนนอกจึงคิดว่าเครื่องบินมาบินเพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างจากหมู่บ้านแห่งนั้นนั่นเอง โอเคซันไลท์วันนี้คุณมาเองหรือเปล่า จ่าดาวเหนือถามขึ้นหลังจากที่ตรวจสอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนผมมาเองอยู่แล้วเพราะผมอยากเห็นหน้าผู้หญิงของคุณน่ะไม่นานหรอกคุณคงได้เห็นหน้าหรือไม่น่าคุณอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้นะทำไมล่ะนอสตาอันนี้ผมไม่รู้นะคุณต้องไปถามพระเจ้าเอาเองโอเคงั้นผมจะคอยพระเจ้าที่คุณว่าว่าแต่เรื่องราวไปถึงไหนแล้วล่ะคุณจะเอากะเหรี่ยงคนนั้นมาอีกหรือเปล่าล่ะเนี่ยเอามาถ้าคุณต้องการคุณดำเนินการได้เลย จ่าดาวเหนือตรวจสอบภาษากับกะเหรี่ยงแหกเผ่าที่อยู่กับมงแล้วก็เริ่มเพิ่มเติมคำพูดที่ติดค้างเอาไว้เพราะนึกไม่ออกกะเหรี่ยงมันก็แน่เหมือนกันที่สามารถแปลคำว่าตาฟูเยได้อย่างถูกต้องตามความหมายของคนพูดรวมถึงคำพูดอื่นๆแม้แต่คำที่ใช้ในการเกี้ยวสาวการรับรู้ประเพณีเบื้องต้นนิสัยใจคอของคนเผ่านี้ เวลาเกือบชั่วโมงในการเตรียมศัพท์ที่จะใช้พูดเครื่องบินต้องบินห่างออกไปบ้างในบางครั้งและวกกลับมาใหม่เรื่องของภาษาคงจะเพียงพอแต่จ่าดาวเหนือมีแผนการที่จะมอบให้ทางบก.ช่วยดำเนินการให้อีก โอเคซันไรส์เรื่องภาษามูเซอร์ดำคิดว่าพอแค่นี้ก่อนเราค่อยเพิ่มเติมทีหลังผมมีแผนการบางอย่างจะขอให้ทางคุณช่วยดำเนินการให้น่ะว่ามาเลยนอสตา จากการซักถามของผมเมื่อคืนเนี่ยทราบว่ามีทหารจีนกับทหารลาวที่ไปจากทางภาคกลางคาดว่าเป็นทหารชุดที่เราต้องการเข้ามาเคลื่อนไหวปรากฏตัวที่ตลาดเมืองว้ากับตลาดเมืองหาดหินบ่อยๆผมอยากให้คุณส่งคนของเราไปฝังตัวอยู่ที่นั่นคอยดูว่าวันไหนมีพวกที่ว่านั้นเข้ามาคอยรายงานว่าเข้ามาเท่านั้นแหละโดยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วทุกวันตอนดึกๆคุณก็ส่งเครื่องบินไปรับรายงานคุณคิดว่าโอเคไหมทำได้ไหมไม่ยากเลยเรื่องนี้ว่าแต่ว่าผมควรเอาคนประเภทไหนล่ะเชียสคุณไม่น่าโง่เลยหรือคุณจะเอาอเมริกันไปฝังตัวอยู่รวมกับชาวเขาแล้วไม่ให้ใครเขารู้ว่านั่นคืออเมริกันผมไม่ได้โง่อย่างนั้นผมกำลังจะถามว่าผมควรจะเอาชาวเขาเผ่าไหนเท่านั้นแหละมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะก็ในเมื่อคนที่อยู่กับผมเขาให้ข่าวกับผมเนี่ยเขาเป็นมูเซอร์ดำแบบเนี้ยคุณยังจะเอาเผ่าไหนอีกเล่าโอเคงั้นก็ต้องเอามูเซอร์ดำนะสิผมไม่มีคำตอบเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณพิจารณาเอาเองสิ่งที่ผมต้องการคือการเข้ามาของเป้าหมายของเราเท่านั้นเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่เร็วที่สุดสำหรับการคำเข้าหาเป้าโอเคไหม ความมุ่งหมายของจ่าดาวเหนือสำหรับการจัดคนเข้าไปฝังตัวอยู่ในพื้นที่นั้นก็คือเอาใครก็ได้ที่คนในพื้นบ้านพบเห็นแล้วไม่รู้ไม่สงสัยไม่ต่อต้านว่านี่คือสายลับของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คนคนนั้นต้องฉลาดเฉลียวพอที่จะทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมภาษาพูดความประพฤติพฤติกรรมพฤติการอาชีพหรืออื่นๆที่จำเป็นคนที่เป็นสายลับต้องทำได้แม้แต่ถึงคราวต้องตายเพราะความลับของตนถูกเปิดเผยก็ต้องพร้อมที่จะตายไม่ใช่กลัวตายกระทั่งเปิดเผยหมดว่าตนคือใคร ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่พันเอกนอร์แมนต้องเป็นคนจัดการทั้งสิ้นชุดปฏิบัติการไม่เกี่ยวข้องด้วยแต่ความสำเร็จหรือล้มเหลวนั้นอาจเกี่ยวพันมาถึงอย่างแน่นอนหากสายลับทำงานสำเร็จภารกิจก็มีทางสำเร็จในขณะเดียวกันถ้าสายลับล้มเหลวภารกิจก็อาจจะล้มเหลวได้ถึงไม่ล้มเหลวก็คงต้องช้าลง เมื่อไม่มีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมอีกพันเอกนอร์แมนก็ต้องบินกลับเพราะน้ำมันในเครื่องมีจำกัดขบวนเดินเริ่มขึ้นหลังเวลานั้นเล็กน้อยคราวนี้สาวมูเซอร์ดำที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ยังไม่ตั้งใจเป็นคนกำหนดทิศทางให้เมื่อหัวหน้าชุดตรวจสอบกับแผนที่แล้วเห็นว่าเชื่อได้จึงสั่งชุดระวังหน้าใช้แนวนั้นเป็นเส้นทาง